โอเคนะครับ อยู่กับผมรายการ Ranger Thailand นะครับ ก็ channel นี้เป็นคลิปแรกสำหรับ channel นี้เปิด channel มาใหม่ นะครับชื่อ channel ว่า Ranger Thailand ก็ channel นี้จะอัดอัดแต่เกม Ranger แต่ว่าบางทีก็จะมีเกมอื่นลงมาด้วยแหละถ้าอยากลงนะครับ โอเค ก็ผมย้ายมาจาก channel อะไรแล้ว มิง M I N G แล้วก็ขีดล่าง K U N G ไม่รู้ขีดล่างเรียกมาขีดล่างมากเลย นะครับ นั่นแหละ ก็เป็น channel นี้เลย เดี๋ยวให้ดู นี่คือตรงๆอยู่ channel นี้ แล้วก็ย้ายมา channel ใหม่นะครับ Ranger Thailand เพราะว่ากลุ่มนี้ เอ้ย channel เนี้ย เอ้ย ไม่เอา เดี๋ยวปิดคลิปก่อน เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ก็เดี๋ยว channel นี้นะครับ ก็จะอัดแต่พวก Ranger กันแต่ว่ากลุ่มนี้มันอันเนี้ย ผมไม่ค่อยอยากอัดมันมีคลิปอะไรอ่ะ นะครับ ก็เท่านี้แหละ ที่เป็นเกมอื่นอะอยากทำแบบ Ranger เดี่ยวมากกว่า ก็เลยมา ย้ายมาเป็นไร ย้ายเป็น channel Ranger Thailand แทนนะครับ เดี๋ยว ก็ เข้ามา sub ถ้า ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ถ้าดูเสร็จแล้วก็ subscribe แล้วก็ ถ้าชอบก็ไลค์ถ้าไม่ชอบก็ เออ คอมเมนต์มาว่าจะให้ทำอะไรนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ไม่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ